ครับเหล็กแป๊บกลมสวยๆครับเข้ามาใหม่สิบกว่าตันครับ เหมาะทำ ค้ำยันนั่งร้านโปรเทคชั่นก่อสร้างครับสวยๆเต็มเส้นครับติดต่อติดตามโทรได้เลยศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สองครับ ป๋าป๋าแป๊บกลมกี่นิ้วเนี่ย
สามนิ้ว
สามนิ้วเนาะ
อืมหนักแค่นะ สอง สามนิ้วครึ่ง
สองนิ้วครึ่งใช่เพราะว่าสองนิ้วครึ่งใช่ใช่สองนิ้วครึ่งตัวนี้เต็มเส้นหกเมตรหรือเท่าไหร่เนี่ย
หกเมตร
หกเมตรนะ ใสๆสิบกว่าตันครับเนี่ย ติดต่อติดตามได้เลยฮะปฏิวัติรามอินทราน้องหมวยรามอินทราเจ็ดเจ็ดแยกสองครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สองใสจริงๆครับ ชัดๆใสๆเลยครับ
แต่ว่าถ้าวางไป แค่สีแดงนั้นมันจะไหลอีกไหม
ไหน
สีแดงนั้นอ่ะ
ไม่ไหล
ไม่ไหลเลยใช่ไหม
อืม
แต่มันก็สูงนั้นไม่ไหลนะ
ไม่เป็นไรวางถึงนู้นแหละถึงนั้นได้เลยไม่เป็นไร
ถึงนั้นใช่ไหม
เออได้เลยเป็นฐานเป็น
อืม
สิบตัน
เออถ้าติดขาได้
เออ
ผ่านอะไร